สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการหนี้แผ่นดินทาง TNN 2 หรือ True Vision ช่อง 8 นะครับ รายการหนี้แผ่นดินก็จะมาพบกับท่านผู้ชมเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 1 ทุ่มตรงถึง 2 ทุ่ม และจะออกอากาศซ้ำในวันถัดไปในเวลาเที่ยงถึงบ่ายโมงโดยประมาณนะครับ และก็เช่นเคยครับในวันทุกวันพฤหัสนะครับเราก็จะมาพบกับประเด็นเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นกับคุณวสันต์ benzthonglor นะครับซึ่งท่านนั่งอยู่กับเราตรงนี้แล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับบังเอิญวันพฤหัสเป็นวันเกิดผมแล้วเนี่ย
เอาละครับอ๋อ
<laughs> เลยมาออกวันพฤหัส
ครับผม
นะก็เรียกเป็นวันครู
ก็ ครับเป็นวันครูแล้วก็เป็นวันเกิดด้วย เหรอฮะ
เดือนวันพฤหัส
เดือนนี้เลย ครับ
ไม่ใช่วันเกิดเดือนนี้วันนี้นะคือเกิดวันพฤหัส
อ๋อเป็นวัน ครับผมนะฮะ
เขาบอกคนเกิดวันพฤหัสเหมาะที่จะเป็นอาจารย์เป็นครูนะ
อืม
เขาว่าอย่างนั้นนะ
ครับ ฮะแล้วตรงไหมฮะแม่นไหม
เขาเรียกเป็นวันครู ไม่รู้สิ เราก็ชอบแล้ววันครูก็สนุกดีนะ
ครับก็มานั่งแชร์ประสบการณ์กันแบบนี้ นะฮะมาให้ประสบการณ์มาเล่าเรื่องต่างๆให้เราฟัง
ก็แล้วรายการนี้เราก็ไปเก็บอะไรที่เราคิดว่ามันเป็นประโยชน์มาคุยกันเบาๆ
ครับ เอาเรื่องจริงมาพูดเล่นๆในมุมมองของคุณวสันต์
แล้วเราก็จะไม่พูดเรื่องการเมือง
ครับ
ไม่พูดเรื่องการศาสนาเพราะเถียงกันไม่จบ
ครับ ฮะ
การเมืองกับศาสนานี้เถียงเท่าไหร่ก็ไม่จบเพราะศาสนาก็มีหลายศาสนา
ครับ ฮะ
ระดับของการเรียนรู้หรือการปฏิบัติก็ต่างกัน
อืม
บางคนอยากกลับมาเกิดใหม่
ครับ
อย่างพุทธเอาแค่พุทธศาสนาอย่างเดียวนะ
ฮะก็ยัง
ถ้าคุยกันก็ไม่จบ บางคนทำบุญเพื่อจะมาเกิดใหม่
อ่า
บางคนทำบุญเพื่อจะไม่เกิด
ครับ
บางคนทำบุญเพื่อจะเกิดเป็นเทวดา
อืม
มันแล้วแต่ระดับของคนที่อยาก หรือแล้วแต่คนเข้าใจ
ครับนะฮะ
นะแต่สุดยอดของการ ศึกษาก็คือทำยังไงไม่ต้องกลับมาเกิดแต่การไม่กลับมาเกิดอยู่อาจจะ ไม่เกิดเป็นคนไม่เกิดเป็นหมาเกิดเป็นลิง
ฮะ
จริงๆคำว่าไม่กลับมาเกิดคือ ไม่กลับมาเกิดในสังสารวัฏคือหลุดพ้น
นิพพาน อ่า ครับ
นั่นคือก็ไม่ต้องเถียงกันพูดแล้วมันไม่มีจบ
ครับนะฮะก็เรื่อง
การเมืองก็พูดไม่มีจบ
ของความเชื่อ
ใช่ไหมพรรครัฐบาลพรรคค้าน
อืมครับ
ค้านเขาก็ต้องหาเรื่องค้าน
ครับ
รัฐบาลก็ต้องหาเรื่องทำ
อืม
เอามาเถียงกันไม่มีจบ
ครับ
นะเธอโกงฉันฉันโกงก็ยังโกงน้อยกว่าเธอ
ฉันว่าเธอโกง
เธอโกงมากกว่าฉัน มันไม่มีจบเพราะมันต่อเนื่องมาตั้งเป็นร้อยร้อยปีนะ
ครับ
รัฐบาลใช่ไหม
ใช่นะฮะ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องคุยกัน
ครับ
เราคุยเรื่องเศรษฐกิจนะสังคมมันกว่า
อืม ครับวันนี้วันที่11เมษายน
นะ
เข้าใกล้
โอ้โห
สงกรานต์แล้ว
แยบยลผมยังชื่นชม คนไทยประเพณี
ยังไงฮะ
สงกรานต์ร้อนก็น้ำมาลดการ
อืม ครับ
ลดน้ำ
ตามประเพณีนะฮะ
แล้วก็ไป
ครับ
เขาว่า
มีการขอพรขอขมาอะไรกัน
ขอพร จากพ
ครับ
ระสงฆ์ก่อนนะฮะหรือพระพุทธรูป
ฮะ อืม ครับ
หรือปู่ย่าตาทวดไปขอพรท่าน
ฮะ ครับแล้วเมื่อก่อนนี้
แยบยลนะแยบยลนะ
ฮะเมื่อก่อนเขามีปืนฉีดน้ำไล่ฉีดกันอะไรแบบนี้ไหมฮะ
อันนั้นมันพัฒนาเกินไปมันกลายเป็น บางทีมันฉีดเข้าหูเข้าตานะจริงต้องเลิกต้องใช้ขันนะ
เอาสนุกอย่างเดียว อืม ครับ
ให้มันเป็นประเพณี
ย้อนกลับไป
ใช่ไหม
ฮะตอนสมัยคุณวสันต์เด็กๆเนี่ย ประเพณีสงกรานต์ที่ถูกต้องแล้วก็สืบต่อกันมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างฮะแตกต่างไหม
ข้อที่หนึ่งเราต้องไปวัดก่อนก่อพระทรายวันหนึ่งก่อนเอาทราย
อ๋อขนทรายเข้าวัด
คนทรายเขาว่าทำเป็นเจดีย์เจเดออะไรก็
เอาธงไปปัก
ปักอะไรเงี้ยนะต่อจำได้ฮะบ้านนอกก็ยังทำกันอยู่
ทำบุญ ครับ บ้านนอกทำครับ
แล้วตื่นอีกวันหนึ่งก็ไปสรงน้ำพระ
<laughs> ที่ลพบุรีทำ ครับ
ใช่ไหมให้พระอวยพร
ไปขอพร
ขอพรพระ
ครับ
แล้วก็เราก็ไปกราบปู่ย่าตาทวดแล้วเราก็มาเล่นสงกรานต์กันเล่นลูกช่วงเล่นชักกะเย่อเล่นมอนซ่อนผ้าอะไรเงี้ย
ครับ อืม ฮะ ครับ
ตามหมู่บ้านก็เป็นการมา เสวนากันสังสรรค์กันระหว่างหนุ่มสาวอะไรกันแล้วแต่
ครับ
ก็จีบกันไป
ฮะ
ได้หลายคู่พอหลังสงกรานต์ก็แต่งงานกันหลายคู่
อ๋อเหรอฮะ
ก็เป็นอย่างนั้นเพราะธรรมดาเนี่ยคนไทยจะไปจีบกันเนี่ย
อ๋อครับ
เขา ไม่ใช่แค่ง่ายๆนะมันเป็นประเพณีกั้นไว้อะ
คือสมัยก่อนผู้หญิงกับผู้ชายไม่ได้ว่าจะเจอกันแบบง่ายๆ
ไม่ง่ายๆเพราะแม่ก็จะหวงจะสงวนตัว
อื ม ครับ
พ่อแม่ไม่ค่อยให้เจอกัน
ต้องผ่านพ่อแม่
แต่พอสงกรานต์เขาให้ออก
อืม
ก็เป็นโอกาสเนี่ยที่จะมาเจอหน้าเจอตาจีบกันไป
ฮะ
อย่างนั้น
ครับ
แยบยลนะประเพณีไทยเนี่ยแยบยลนะ
แต่ก็อยู่ในความดูแลของผู้ปกครอง
ใช่
คุณพ่อคุณแม่
คล้ายๆปล่อยผีวันนะเธอไปเล่นสงกรานต์นะแต่บ้านนอกเขาเล่นกัน7 วันเลยนะ
อ๋อเหรอฮะ
7 วันเลย
ครับ
เป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหมู่บ้าน
อืม
ไอ้คนหมู่บ้านนี้ไปเล่นหมู่บ้านนู้นไอ้คนหมู่บ้านนู้นมานี่ก็วิ่ง สนุกดี
ครับ
สนุกดี
นะฮะที่เราออกมาย้ำกันวันนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าช่วงที่เขาเรียกว่าเราต้องระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วย
ใช่เพราะขับรถกลับบ้านกัน
แล้วก็เรื่อง มิจฉาชีพ
สงกรานต์เนี่ยนะอยู่เบรก ใครทำงานค้างแล้วบอกว่าวันนี้งานต้องจบอย่ากลับบ้านนะแรงงานไม่มีทางเลย เขาจะต้องกลับบ้านไปเจอ
อ่ะคือจิตใจไปแล้วอืม
ญาติ เจอญาติเจอสามีเจอลูก
ครับ
เขาต้องกลับอ่ะ
ก็เหมือนฝรั่งที่เขามีช่วงอะไรนะคริสต์มาส ช่วงก่อนเขาต้องกลับ
ต้องกลับ มันต้องปิด
งานจะเยอะขนาดไหนก็แล้วแต่เขาจะเคลียร์ให้จบแล้วก็ เว้นเวลาไว้ให้ครอบครัวกลับไปหาครอบครัว
แล้วคุณเชื่อไหมว่า อาหารร้านอาหารเล็กๆนะไม่ใช่พวกไอ้ฟาสต์ฟู้ดนะ
ครับ
หาทานไม่ได้ละ
เอาเหรอฮะ
เพราะคนเสิร์ฟคนครัวกลับบ้านหมด
กลับหมด
เมืองกรุงนี่เงียบเลยนะ
<laughs> อืม
รถโล่งพอรถโล่งนี่อันตรายนะต่อ
กรุงเทพครับ ครับ
ไอ้รถพวกนี้มันอันตรายที่มันไปจุกไปวิ่งกันสมมติขึ้นไปถนนมิตรภาพขึ้นเหนือล่องใต้อะไรเนี่ยมันรถวิ่งกันปิกอัพมันเยอะแล้วมันแรงไง
ฮะ
พวกนี้บางทีเหาะข้ามเลนมาอะไรเงี้ยนะชนกันเมากันพวกเมาก็อันตราย
ครับ อันนี้อันตรายมาก
แล้วเราอย่าคิดว่าในกรุงเทพเนี่ย
ครับ
ไม่มีอันตรายนะ
อืม
พอรถโฟลว์รถไม่ติดมันขับเร็ว
ครับ
ครับมันติดจนเคยตัวพอรถไม่ติดมันเหยียบแบบโอ้โหเราเล็งไม่ค่อยถูก
แทนที่
ปัจจุบันเนี่ย
รถโล่งจะปลอดภัย กลับเป็นอันตรายมากกว่า
อันตรายปัจจุบันเนี่ยอยู่สังเกตดูนะ
ฮะ
ในกรุงเทพถ้าชนกันไม่ค่อยตายหรอก
ครับ
ก็อย่างมากก็รถบุบ
เพราะว่า
มันช้า
แออัดใช่ไหมฮะ
มันวิ่งน้อย
อืม
ชึกชึกชึก เราข้ามถนนก็รอจังหวะที่มันติดแล้วเราก็ข้ามง่าย
ครับ ฮะ
ที่พอรถไม่ติดไอ้คนแก่มันข้ามช้าระวังเดินงุ่มง่ามมันชนเฉียวเอาด้วยนะ
อ่าครับ
ต้องระวังต้องมีสติในการเลี้ยวซ้ายมองขวา
อืม
เลี้ยวซ้ายมองขวาพอข้ามเสร็จยังมีสวนเลนมาอีก
ฮะ <laughs> สวนเลนนี่โอ้โหทำใจลำบากมากคือ
เราคิดว่าหมดแล้วไง
ใช่
สมมติเราข้ามไปฝั่งนู้นเรามองซ้ายไม่มีเนี่ย
เราก็เดินไปเลย
เราจะขึ้นฟุตบาทอีกครั้งมันมีสวนเลน
ที่ไหนได้มีสวนเลน คือเขาก็อาจจะให้ มีเหตุผลในการสวนที่ว่ายูเทิร์นมันอยู่ไกลหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าจริงๆเราน่าจะหาที่จุดที่ลงตัวมากกว่านี้คุยกัน
หมดสิทธิ์ที่จะไปเอากฎหมายบังคับหมดสิทธิ์ที่จะไปฝึกคนว่าห้ามสวนเลนเพราะกลายเป็นพฤติกรรมที่ทำได้ไปแล้วไง
อืม
อย่างเช่นไปเติมปั๊ม ขับรถไปต่างจังหวัดน้ำมันหมดเนี่ยไปเติมเลยนะ
ครับ
พอออกจากปั๊มเราก็ต้องมองขวารถขวา
อ่าใช่
ถ้าออกปุ้งอยู่รับรองมีรถสวนเลนอยู่ชนแน่นอน
ครับ
ชนแน่นอน
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์
แล้วเขาไม่ระวังว่าอยู่เขาว่าเจอเขาฉันขอไปก่อนตรงนี้ไง
อืม
พอเรามองทางนี้ก็เปี้ยง
ครับ
วันนั้นผมไปต่างจังหวัดอะ
ฮะ
วันเดียวผมเจออย่างเงี้ย3 หน
โอ้โห
คนขับรถจะชนมาเฮ้ยผมต้องดูให้มันเลยนั่งหลับไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
บางทีเราก็ระวังแต่ว่า
เข้าไป คนขับรถเขาต้องระวังทางนี้เพื่อจะใช้ความว่างแล้วเอารถ
คนที่ ใช่
ออก
ครับ
ไปอยู่บนถนนเนี่ย
ฮะ
เราช่วยเรานั่งเนี่ยเราก็ต้องบอกเฮ้ยซ้ายว่างซ้ายว่างไอ้ซ้ายไม่ว่างระวังระวังระวัง
ฮะ
เดี๋ยวนี้ขับรถไม่ใช่ขับคนเดียวนะ
ครับ
คนนั่งต้องช่วยดูด้วยนะ
อืม
ดูซ้ายดูขวาเตือนตลอด
ครับ
มันถึงจะปลอดภัย
อ่า
งั้นสงกรานต์นี่เตือนนะ
ครับ
ต้องคนนั่งต้องช่วย
ครับ
คนขับรถดูเพราะมันมา
โดยเฉพาะจักรยานยนต์ อันนี้มีข่าวอะไรจากข่าวว่าไทยเนี่ยมีจักรยานยนต์ทั้งหมดตอนนี้ประมาณการไว้ว่า19ล้านคันโอ้โหถือว่าเยอะมาก แล้วก็เขาบอกว่าเสี่ยงที่จะประสบอุบัติเหตุจนถึงขั้นเสียชีวิตเนี่ยตกแล้วชั่วโมงละ1คนขึ้นแท่นเป็นอันดับ3ของโลกที่มีการเสียชีวิตจากจักรยานยนต์เยอะที่สุด
คิดแล้วมันเป็นเศษ1/3ของคนนะทุก3คนมีจักรยานยนต์คันหนึ่งนะ
ครับอืม
โอ้โหเยอะมากนะ
คนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะ
แล้วคนทำคือใครเนาะญี่ปุ่น
<laughs>
ยามาฮ่าฮอนด้าซูซูกิ
เออครับ
ไปญี่ปุ่นไม่มีล่ะ
อืม
ญี่ปุ่นเก่งไหมคิด
ฮะ
แล้วมาผลิตให้คนไทยใช้
ครับ
เขาไม่ใช้หรอกของเขามีน้อยมากไอ้เขาก็ไปรถไฟฟ้ากัน
อืม
ปื๊ดเร็วกว่ารถก็ไม่ติดแล้วรถก็ไม่หาย
ครับ ฮะ
รถไฟฟ้าไม่มีใครขโมยนะ อยู่
มี <laughs> ใครขโมยรถไฟฟ้าได้นี่ก็ฮะระดับเทพแล้วฮะ
ใช่ไหม ผมยังชอบใช้อะไร BTS ผมใช้ประจำซื้อบัตร
ผมก็ใช้เหมือนกัน
ชึด 10 นาที15
ครับ
นาทีถึงละ
ครับ
แล้วไม่ต้องห่วงจอดรถจอดลาไปนั่ง
อืม
หลังขดหลังแข็งในรถชั่วโมงหนึ่งกว่าจะไปถึงงาน2 ชั่วโมงกลับบ้านอะไรนะ
ใช่
ไปรถไฟฟ้าสะดวกสะดวก
ครับเขาบอกว่า จักรยานยนต์เนี่ยนะฮะเสี่ยงกว่าการใช้รถยนต์ถึง37เท่า
โอ้โห
นะครับแล้วก็
จริงๆว่ามันอันตรายถึงชีวิตนะ
ครับก็คือเนื้อเขาเรียกหนังหุ้มเหล็กใช่ไหม
ใช่ใช่
ครับถ้า
แล้วประเทศไหนที่มีจักรยานยนต์เป็นแท็กซี่เยอะเท่าบ้านเรามั้ง
ไม่น่าจะมี
นะ
ครับ
เพราะอะไรรู้ไหมเหตุ บ้านเราไม่ได้ทำถนนไว้ให้คนเดินอ่ะ
อืม
ถนนเดินไม่มีนะมีแต่ถนนรถวิ่งไม่งั้นคุณไปเดินทะเลอะทะล่า
ฟุตบาทก็มีรถวิ่ง
ไม่มีที่ให้เดินนะฝรั่งก็เดินกิโล2
ครับ
กิโลนี่เขาเดินนะของเราไม่มีที่เดิน
อืม
นอกจากไม่มีที่เดินแล้วก็ไปเบียดบนทางรถสมมุติเรามีรถมีอยู่ถนน4 เลน4 เมตร4
ฮะ
เมตรสวนกันพอดีนะพอมีคนเดินคนหนึ่งรถติดละ
ครับ อืม
เพราะสวนกันไม่ได้
ครับ
เนี่ย แล้วก็ดีไม่ดีก็เฉี่ยวอ่ะ เพราะงั้นคนก็ไม่เดินไม่เดินก็นั่งมอเตอร์ไซค์
ใช่ อืม
มันเลยกลายเป็นมีมอเตอร์ไซค์รับจ้างไปทุกหย่อมย่าเลย
ครับนะฮะ
แก้ไม่ได้ละเมืองเราเป็นเงี้ยแก้ไม่ได้ใครจะมาคิดแก้ไขแก้ไม่ได้
ครับทีนี้มามองถึงสาเหตุบ้างดีกว่าว่าสาเหตุอะไรทำให้ทำไม มอเตอร์ไซค์เนี่ย หรือว่าจักรยานยนต์นะครับมีอันตรายถึง 82% ด้วยกัน นั่นก็คือสาเหตุอันดับหนึ่งเลยเขาบอกว่าเกิดจากการมึนเมา เมาสุรา
เมาแล้วขับ
เมาแล้วขับไม่ใช่มีแต่เฉพาะรถยนต์นะฮะ คนที่เป็นผู้ขับรถจักรยานยนต์ก็เยอะเหมือนกันยิ่งช่วงหน้าเทศกาลกำลังจะเข้าสงกรานต์แบบนี้เฉลิมฉลองกันก็อาจจะต้องเพลาๆนิดนึงสำหรับผู้ที่เป็นคนขับ นะฮะทางที่ดีก็คือไม่ควรที่จะบริโภคเลยดีกว่า
มันห้าม
ห้ามได้ไหมฮะ
ก็พูดไป คุณสังเกตดูตอนเย็นๆนะสัก6 โมงถึงทุ่มหนึ่งนะ
ครับ
แม้กระทั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้าง หรือคน ระดับกินรายวัน
ฮะ
พอเขาออกสมมติว่าทำงานในไอ้ซูเปอร์สโตร์หรืออะไรแล้วแต่เนี่ยเขากินรายวันเนี่ยจะกลับบ้านที่บ้านเขาก็ไม่น่าอยู่ไปเช่าบ้านแบบในสลัมอยู่บ้างอะไรบ้างมันก็ไม่อยากกลับบ้าน
ครับ อืม ครับ
เขาก็จะมา hang หน้าร้านเซเว่นหน้าร้านอะไรพวกนี้
อ่า ครับ
ก็สั่ง เบียร์สั่งเหล้านั่งล้อมวงกินกัน
ครับ
เนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนต่างจังหวัดเข้ามานะ แล้วก็ข้าวเหนียวไก่ย่าง
อืม ฮะ
มันก็เมาข้างถนน
ครับ
เมาข้างถนนเดี๋ยวขับมอเตอร์ไซค์กลับก็เรียบร้อย
อืม
ใส่หมวกกันน็อกตำรวจจับเท่าไหร่ตั้งด่านเท่าไหร่ก็ไม่ไหวเขาไม่ได้ดูแลตัวเองอะพวกเนี้ย
ครับ
ก็ชนกัน
นะฮะ
ตายกันเยอะแยะปีนึงตายตั้งเท่าไหร่โอ้โห ตายมากนะ
ใช่ฮะ ก็
จักรยานยนต์นี่ตายมากนะ
<laughs> เยอะ เยอะเยอะส่วนใหญ่จะเป็นจักรยานยนต์
ผมเป็นห่วงเมืองมันจะเละตุ้มเป๊ะนะ
ครับ
คือคนมุฟก็มาหาเงินเยอะหากินเยอะ
นะฮะ อืม
แล้วเราไม่มีรถระบบราง
ครับ
เนี่ยรัฐบาลตั้งงบประมาณเยอะๆเนี่ยผมอยากให้มีระบบรางในกรุงเทพเยอะๆแต่ไม่รู้มันมีงบอยู่ในเมืองใหญ่ๆที่เขามาหาเงินกันเนี่ย
ประมาณ 2.2 ล้านล้านตอนนี้ ครับ
ถ้ามีเยอะหน่อยไปทุกที่ที่เกือบถึงบ้าน แล้วก็มีทางให้เขาเดินเข้าบ้าน
อืม ครับ
อันนี้จะช่วยลดจำนวนมอเตอร์ไซค์ได้เยอะนะ
ครับนะฮะแล้วก็
ถ้าตราบใดอยู่ไม่สะดวกเขาซื้อมอเตอร์ไซค์มาขี่มันก็ช่วยไม่ได้
อืมใช่นะครับ ยังไงก็แล้วแต่ไหนๆก็ห้ามไม่ได้แล้วนะฮะท่าน นายแพทย์พรเทพ สิริวนารังสรรค์นะครับท่านเป็นอธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับก็ฝากมาเตือนด้วยกันท่านก็ฝากข้อปฏิบัติมา10ข้อในการขับขี่รถจักรยานยนต์ให้เกิดความ
10 ข้อเลย
10 ข้อฮะ
เอาสัก 2-3 ข้อพอนะขี้เกียจจำ
หลักๆเลยก็คือสวมหมวกกันน็อกทุกครั้งทั้งคนขับและคนขี่
อันนี้คือแค่ ชนแล้วจะได้ไม่ถูกน็อก
ครับเพราะว่าช่วยได้เยอะพอสมควร
ทำไงไม่ให้ชนดีกว่าไหม
ครับ
<laughs> ชนแล้วไม่ถูกน็อกนี่มันก็บ้านนี่มันปลายเหตุแล้วนะ
ครับ
อ้าวข้อ2
ข้อ2นะฮะหมั่นตรวจระบบเบรกแล้วก็ยาง
โอเค
นะฮะข้อ3มองดูด้านหลังมองดูด้านข้างแล้วก็ช่องที่สวนทางที่จะวิ่ง นะครับส่วนข้อ4สัญญาณไฟจราจรเนี่ยเราก็ต้องเคารพสัญญาณไฟจราจร
ไอ้มอเตอร์ไซค์มันคิดว่าผมไปได้แวบขอนิด ใช่ไหม บางทีมันผ่าไฟแดงเฉยเลยนะเพราะมันถือว่ามันเร็วฟุบไปก่อนไง
ครับนะฮะข้อสำคัญเลยก็คือห้ามเสพหรือว่าดื่มของมึนเมาขณะขับขี่
ไม่ได้
ครับ
เตือนไปเถอะ
อันนี้ก็ ฝากไว้ในช่วงที่จะเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์นะฮะ
ให้รักษาชีวิตไว้ กลับมาทำงานบางที ปิดสงกรานต์ลูกน้องไป
ครับ
ลาไป
ครับ
ของผมกลับขาดไป1ขาดไป2ทุกที ไปสวรรค์
ฮะ เราก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ไม่อยากเกิด
นะครับแล้วก็ทิ้งท้ายกันไว้ในช่วงแรกของรายการวันนี้เดี๋ยวช่วงที่2ช่วงที่3เนี่ยมีเรื่องน่าสนใจมาให้ติดตามกันอีกสักครู่ครับ
เบนโตวีโต้มาใหม่ประกอบจากยุโรปทั้งคัน คันใหญ่แต่ราคาเล็กแค่2 ล้านกว่าบาทขับนุ่มเกาะหนึบปลอดภัยตามสไตล์ของรถเบนซ์และถ้าท่านเป็นคนดีมาที่เบนซ์ทองหล่อที่นี่คนดีขี่เบนซ์ไม่ต้องดาวแถมยามเจ็บไข้เราผ่อนแทนให้อีกต่างหากแวะมาเลยนะครับโมงเช้าถึง1 ทุ่มที่ซอยทองหล่อเท่านั้น 027148888 ผมอยู่ทุกวันแล้วครับ